ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนักเรียนทุกคนก่อนนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับครูพีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับเราจะพูดกันครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะของอียิปต์นะครับผมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยว ไปรู้จักกับอียิปต์คร่าวๆก่อนนะครับผมอียิปต์นะครับเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นทะเลทรายแห้งแล้งนะครับผมแต่ก็มีแม่น้ำไนล์ซึ่งนะครับไหลผ่านประเทศนะครับคอยให้ความชุ่มชื้นนะครับตลอด2ฟากฝั่งของแม่น้ำไนล์นะครับผมซึ่งตัวแม่น้ำไนล์นะครับก็จะไหลนะครับจากทางทิศใต้ของประเทศนะครับไหลขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ ลงไปสู่นะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผมทีนี้นะครับมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะครับผมประวัติศาสตร์อียิปต์นะครับแบ่งได้เป็น 2 ช่วงใหญ่นะครับคือ1นะครับช่วงที่เป็นสมัยนะครับก่อนราชวงศ์นะครับ ซึ่งสมัยนี้นะครับอียิปต์นะครับแยกกันอยู่เป็นนะครับเมืองเล็กๆนะครับ ซึ่งเมืองเล็กๆ แต่ละเมืองนะครับนี้เรียกว่าโนมิสนะครับผมโดยแต่ละโนมิสเนี่ยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ต่างๆนะครับ เช่นนะครับ สุนัขนะครับ แมลงป่องหรือว่าเหยี่ยวเป็นต้นนะครับผม ต่อมานะครับเป็นในสมัยราชวงศ์นะครับ ซึ่งสมัยนี้นะครับเป็นสมัยที่อียิปต์นะครับเป็นปึกแผ่นนะครับผมแล้วก็รุ่งเรืองด้วยนะครับ โดยในสมัยราชวงศ์นะครับแบ่งเป็น 3 ช่วงหลักๆดังนี้นะครับ1นะครับในสมัยอาณาจักรเก่า 2 ในสมัยอาณาจักรกลาง และ3นะครับในสมัยจักรวรรดิทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สมัยอาณาจักรเก่าก่อนนะครับ ในระยะแรกนะครับในสมัยอาณาจักรเก่านะครับอียิปต์นะครับได้รวมกันเป็นปึกแผ่นนะครับ2ที่นะครับก็คือ1นะครับอียิปต์บนนะครับซึ่งเป็นนะครับอียิปต์ที่อยู่ทางทิศใต้นะครับ หรือคือต้นแม่น้ำไนล์นะครับผมเป็นอียิปต์ในส่วนที่แม่น้ำไนล์นะครับไหลผ่านหน้าผาลาดนะครับ กว้างยาวสุดลูกหูลูกตานะครับผมส่วนอียิปต์ล่างนะครับเป็นอียิปต์ที่อยู่ในทางทิศเหนือนะครับ อยู่บริเวณที่เป็นรูปพัดใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผมแต่ในท้ายที่สุดนะครับทั้งอียิปต์บนอียิปต์ล่างนะครับก็ได้มารวมกันนะครับผมในสมัยอาณาจักรเก่าเนี่ยนะครับผมอียิปต์เนี่ยนะครับจะถูกปกครองโดยฟาโรห์นะครับหรือก็เป็นกษัตริย์นั่นเองนะครับผมโดยฟาโรห์เนี่ยนะครับมี อำนาจนะครับสูงสุดนะครับผมเป็นดังสมมุติเทพนะครับ หรือคือแบบเป็นเทพมาปกครองมนุษย์นะครับ โดยนะครับอียิปต์นะครับมีความเชื่อนะครับในเรื่องของเทพเจ้าหลายองค์นะครับผมแต่จะมีเทพองค์นึงครับที่ทุกๆท้องที่นะครับจะต้องนับถือนะครับนั่นคือเทพรานะครับซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นะครับผมนอกจากนี้นะครับยังเชื่อเรื่องนะครับโลกหลังความตายนะครับ แล้วก็การกลับมาเกิดใหม่ในวันสิ้นโลกนะครับ โดยนะครับความเชื่อนะครับมาจากตำนานของเทพโอซิริสนะครับ ซึ่งเป็นเทพแห่งธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์นะครับ แล้วก็เป็นเทพที่คอยชุบชีวิต ชาวอียิปต์นะครับ โดยมีตำนานเล่าว่านะครับเทพโอซิริสเนี่ยนะครับได้นะครับถูกเซตนะครับ ซึ่งเป็นเทพแห่งความชั่วร้ายและก็เป็นน้องชายตัวเองเนี่ยฆ่าตายนะครับ เซตเนี่ยได้ทำการสับร่างของโอซิริสเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปทิ้งในแม่น้ำไนล์นะครับ ไอซิสซึ่งเป็นพระมเหสีของโอซิริสนะครับได้เกิดความโศกเศร้าเสียใจ จึงได้ไปรวบรวมนะครับชิ้นส่วนต่างๆของเทพโอซิริสเนี่ยกลับมานะครับประกอบแล้วก็ทำการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ โดยนะครับชาวอียิปต์เนี่ยมีความเชื่อว่าเมื่อเราตายไปเนี่ยนะครับดวงวิญญาณเนี่ยจะได้ไปเจอเทพโอซิริสนะครับแล้วเทพโอซิริสเนี่ยจะเป็นผู้ที่คอยตัดสินนะครับเรานะครับจากความดีความชั่วเราเคยทำมานะครับผม ถ้าทำดีเนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ถ้าทำชั่วนะครับก็จะถูกทำให้ทุกข์ทรมานนะครับผมแต่ทั้งหมดนะครับดวงวิญญาณว่าจะดีจะชั่วนะครับก็จะกลับเข้ากับร่างเดิมของตัวเองเมื่อถึงวันสิ้นโลกนะครับผมซึ่งจากความเชื่อดังกล่าวเนี่ยนะครับส่งผลให้นะครับชาวอียิปต์เนี่ยได้มีการทำมัมมี่นะครับเพื่อรักษาร่างนะครับไว้ให้อยู่ถึงวันสิ้นโลกนะครับรอวันที่วิญญาณจะกลับมาเข้าร่างนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมหึมานะครับเพื่อเอาไว้ปกป้องศพของพวกเขาเนี่ยให้อยู่ไปจนถึงวันสิ้นโลกนะครับซึ่งในยุคแรกๆนะครับสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้ปกป้องศพเนี่ยมีชื่อเรียกว่ามัสตาบานะครับมัสตาบาเนี่ยนะครับเป็นต้นแบบของพีระมิดนะครับมัสตาบาเนี่ยมีชื่อเรียกหนึ่งว่าพีระมิดแบบขั้นบันไดนะครับลักษณะของมัสตาบาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกล่องนะครับวางเรียงกันนะครับโดยไล่ตั้งแต่ใหญ่สุดกว้างสุดไปจนถึงแคบสุดต่อมานะครับตัวมัสตาบานี่เองเนี่ยได้กลายเป็นพีระมิดนะครับผมอย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในปัจจุบันนะครับโดยพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและทุกคนต้องเคยเห็นนะครับนั่นคือพีระมิดกูฟูแห่งกีซ่านะครับผมโดยนะครับในพีระมิดเนี่ยนะครับก็จะมีห้องต่างๆมากมายนะครับซึ่งเอาไว้ใช้ เก็บศพของฟาโรห์เก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆหรือว่าทรัพย์สมบัตินะครับผมซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือประติมากรรมสลักแทนตัวของผู้ตายนะครับผมอันนี้เป็นรูปสลักของฟาโรห์ในสมัยอาณาจักรเก่านะครับผมซึ่งนะครับสลักได้สวยแล้วก็งดงามมากๆครับถ้าเราลองสังเกตนะครับจะมีความเหมือนจริงมากนะครับผมลักษณะการยืนนะครับก็จะมีการนะครับทำให้ส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยแนบชิดติดลำตัวให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าป้องกันการแตกและก็หักนะครับเพื่อให้ประติมากรรมนี้นะครับอยู่ยาวไปจนถึงวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยการวางตัวของขานะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีการยืนแบบขาซ้ายนำขาขวานะครับซึ่งลักษณะการทำประติมากรรมแบบนี้นะครับจะถูกส่งต่อไปที่ดินแดนใกล้เคียงนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในตอนหน้านะครับผมต่อมานะครับก็เป็นในยุคกลางของอียิปต์นะครับผมในยุคกลางของอียิปต์เนี่ยนะครับมีศึกนะครับผมทั้งเป็นศึกในที่รบกันเองแล้วก็ศึกนอกนะครับผมซึ่งนะครับจากสภาพบ้านเมืองนี้เองนะครับทำให้อำนาจของฟาโรห์เนี่ยถูกลดลงนะครับผมแล้วก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าแต่ก่อนนะครับผมซึ่งทำให้ในสมัยนี้นะครับไม่ได้มีการสร้างที่เก็บศพหรือว่าพีระมิดนะครับได้ยิ่งใหญ่เท่าสมัยก่อนนะครับผมจากเหตุผลที่กล่าวมานะครับผมเนาะจึงทำให้นะครับในยุคนี้เนี่ยมีการสร้างสุสานที่เป็นแบบถ้ำซึ่งเขาเรียกว่า Rock Cut Tomb นะครับผมซึ่งสร้างโดยการเจาะหน้าผานะครับต่อมานะครับมาถึงในยุคสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นสมัยเขาเรียกว่าสมัยจักรวรรดินะครับผมในสมัยนี้เนี่ยนะครับอียิปต์จะถูกปกครองโดยราชวงศ์ต่างชาตินะครับผมแต่ว่านะครับความเชื่อดั้งเดิมก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งในสมัยนี้นะครับเรื่องของสุสานเนี่ยก็ได้พัฒนาการมาเป็นนะครับหุบเขากษัตริย์นะครับผมมีการสร้างวิหารนะครับยื่นออกมาจากตัวหุบเขานะซึ่งเป็นสุสานนะครับผมซึ่งส่วนนี้นะครับเอาไว้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในยุคนี้นะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆนะครับเช่นนะครับ ประติมากรรมของราชินีเนเฟอร์ติตินะครับผมซึ่งเป็นประติมากรรมที่มีความงดงามมากๆนะครับในตัวประติมากรรมเนี่ยนะครับจะมีการแต่งหน้าให้ราชินีเนเฟอร์ติตินะครับซึ่งมีการเขียนคิ้วเอยทาปาก ซึ่งการแต่งหน้าแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการแต่งหน้าที่ทันสมัยมากๆนะครับผมซึ่งก็เหมือนกับหญิงสาวในยุคปัจจุบันของเรานะครับที่แต่งหน้าแบบนี้นะครับผมเนาะซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับราชินีเนเฟอร์ติติเองเนี่ยมีความทันสมัยมากๆ แล้วก็ล้ำยุคมากๆเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์ศิลปะอียิปต์แบบคร่าวๆนะครับผมเนาะอันนี้คือสรุปเอาประเด็นสำคัญมาให้นะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราจะไปต่อกันที่ศิลปะแบบมนุษยนิยมนะครับซึ่งเป็นศิลปะของกรีกแล้วก็โรมันนะครับผมเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับประวัติศาสตร์อียิปต์นะครับผมสวัสดีครับ